ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพูดคุยทักทายกับทางด้านของป๊อปนิวกันบ้างดีกว่านะคะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่
ค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ เช้านี้ Pop News Daily สดใสมากนะคะ
เนาะ
ใช
เหรอ
จริงๆ
่
ชมพู
ค่ะ
ถามพี่หรือยัง
มาเลย อ่ะถามพี่คุณเป็นยังไง
ทำไมอะ
เล่าอาการสิ
พี่ก็ยังตื่นตัวไม่เต็มที่
ค่ะวันนี้เราก็มีอัปเดตข่าวของแพรวามานะคะ
เหมือนเดิม
เมื่อวานเขาก็เป็นการแถลงข่าวนะคะ เพราะว่ามีข่าวลือค่อนข้างหนาหูเหมือนกันก่อนหน้านี้ บอกว่าคุณแพรวาคุณหน่องเขายุติความสัมพันธ์ วันนี้เดี๋ยวมีคำตอบมา
อ๋อ
เพราะไม่เชื่อว่าชาวเน็ตก็อยากรู้แบบเรานี่แหละว่าแคปชั่นต่างๆ ที่เขาโพสต์เปรยเอาไว้เนี่ยเป็นแค่คอนเทนต์หรือเปล่า
อืม
อืม
ก็คือใต้ตานี่ดำกันเป็นแถวเลยนะครับ <laughs> ก็ต้องแนะนำไวต้าลักซ์ให้กับชาวเน็ตด้วย
ค่ะ
เพราะว่าไถโทรศัพท์เยอะไงใช่ไหม
อืม
ค่ะ โอ้โหวันนี้อูหล่อมากเลยอ่ะ
เออนะครับอุดหนุนกันได้
สุดยอดไปเลยเออ
โอ้สุดยอด
เออผมจะสามารถได้เปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งจากการขายไหมฮะไวต้าลักซ์
ยอมค่ะ ความในใจ
ผลิตภัณฑ์คุณภาพ
นานๆ นานๆทีพี่ๆ ทั้งสามคนจะชมคุณอู๋นะรับเอาไว้
เหรอ
อืม
สาธุเลย
พี่รู้สึกได้ถึงความปลอมนะฮะ
ถือว่า
ไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่
ถือว่าอูดูคนเป็นค่ะ
ใช่ดูออกนะครับ ว่านี่คือการแสดงใช่ไหม
ค่ะ
แสดงธาตุแท้เนี่ยเออ
พอค่ะ
เดี๋ยวเจอกันใน Pop News Daily นะครับทุกคน
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ครับ
ะ
ะ
โอ้โหนี่
เนื้อหาไม่เท่าไหร่
เอาเขาไม่ลงเลยจริง ๆ นะขนาดสามคนช่วยกันรุมแล้วนะเออ
เออ ใช่ไม่ได้เลยอ่ะ
อ่ะคุณ
แพรวาตั้งโต๊ะแถลงข่าวรับเลิกหน่องจริง ยืนยันไม่มีมือที่สาม เสนาหอยรับมีความสุขถูกอุ้มลัคนาเชิญไปออกช่อง YouTube มาตูมเตชินทุบกระปุกควักเงินเก็บเปิดร้านอาหารให้แม่ ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
วีฟิตน้ำนมข้าวกล้องงอกเจ็ดชนิด ดื่มทุกวันดีทุกวัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเช้านี้ Pop News Daily มาแล้วนะคะ อยู่กับเราทั้งสองคนค่ะ Aim Satida แล้วก็คุณอู๋ธีรยุทธ์นั่นเอง
ครับผมก็อยู่ด้วยกัน
เสื้อคุณสวยอ่ะวันนี้
เหรอ
อืม
ดอกเต็มไปหมดเลยเออกำลังจะบอกว่าเราอยู่ด้วยกันในรายการข่าวบันเทิงธรรมดาธรรมดากับพิธีกรธรรมดาธรรมดา
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่หน้าตาไม่ธรรมดาอย่างเราสองคนนะครับเอากับเขาซะหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เขาฮิตใช่ไหม
ค่ะ ใช่ทุกแบรนด์เขาก็เล่นกันเหมือนกันนะอืม
โอ้นะฮะอ่ะเช้านี้ครับดูหนึ่งข่าวที่เมื่อวานนี้เราบอกให้ทุกคนเนี่ยติดตามกันเพราะว่าช่วงเย็นใช่ไหมคุณแพรวาเขาออกมาตั้งโต๊ะแถลงถึงความสัมพันธ์กับเฮียหน่องธนานั่นเองนะครับคือหลังจากที่มีการโพสต์ใน
ค่ะ
ไอ จี ของแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายกันไปชาวเน็ตเองก็มีความสงสัยเกิดขึ้นว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นยังไงนะครับคุณแพรวาก็ไม่รอให้ทุกคนเดากันไปคิดกันไปเป็นตุเป็นตะก็ขอออกมาเคลียร์แบบตรงๆว่า
อืม
ตอนนี้เนี่ยยุติความสัมพันธ์กันแล้วนะครับ คือเลิกกันจริง จบความสัมพันธ์ไปตั้งไปตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบเก้า มีนาคม ซึ่งก็ สอง เดือนได้
อืมเกือบเกือบสองเดือนค่ะ
ใช่ไหมกว่าจะเป็นข่าวนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเข้ากันไม่ได้นะครับ ทั้งคู่ได้ปรับจูนกันหลายรอบและเรียกว่าพยายามกันมามาก ก่อนจะเดินออกมาเนี่ยส่วนสาเหตุก็ ขอแบบ ไม่ลง detail ก็แล้วกัน คือมันเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์เล็ก
อืม
ๆ น้อยๆ อะไรแบบนี้คือก็เข้าใจนะบางคู่เรื่องเล็ก ๆ พอมันสะสมมาเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เหมือนกันนะครับ
ใช่
หลังจากเลิกกันก็ไม่ไหวด้วยกันทั้งคู่นะฮะยังมีความห่วงใยให้ทางคุณหน่องอยู่ ส่วนตัวอยากทักไปหาพี่หน่องเพื่อถามไถ่แล้วก็บอกมาว่า สอง เดือนตอนนี้เริ่มดีขึ้น แต่ก็ยังมีร้องไห้อยู่บ้าง แล้วก็ยืนยันนะครับว่าไม่มีมือที่สามนะฮะถ้าย้อนกลับไปก็ไม่เสียใจที่เคยคบกับคุณหน่องครับ
หนูรู้สึกว่ามันเป็นครั้งที่ยากที่สุดในตั้งแต่หนูมีความสัมพันธ์มาค่ะ หนูรู้สึกว่าการจะจบความสัมพันธ์กับใครสักคนโดยที่เรายังรู้สึกรักเขามากๆมันมันยากมากเหมือนกัน มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมหนูถึงแบบ เพิ่งเพิ่งจะบอกให้ทุกคนทราบว่าหนูแบบเออจบความสัมพันธ์กับเขาแล้ว เพราะว่า ก่อนหน้านี้หนูค่อนข้าง อ่อนแอมาก แต่ว่าเราไม่ได้อยากจะแบบ โชว์ให้ทุกคนเห็นค่ะ วันนั้นพร้อมเหมือนกันค่ะ แต่หนูไม่รู้ว่าวันที่ แยกกันไปสภาพจิตใจเขาเป็นยังไง มันคือหนูอะอยากทักไปถามเขาว่าเขาเป็นไงบ้าง แต่ด้วยความที่ว่าพอเราเลิกกันด้วย ที่เรายังรักกันมาก ๆ การที่เราจะทักไปมันค่อนข้างยากสำหรับหนูมากๆ แล้วก็หนูคิดว่า ก็คงยากสำหรับเขาเหมือนกัน ถ้าเราจะแบบมาคุยกันโดยที่เรายังรักกัน แต่ว่าเราต้องเราต้องเลิกกันนะคะอยากจะให้เรื่องนี้มันจบ เพราะว่ามันเริ่มมีการแบบโจมตีแต่ละฝ่ายแล้วหนูรู้สึกว่ามัน หนูไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะ เคสที่เขาคือหมายถึงว่ากลับไปเจอแฟนเก่าใช่ไหมคะคือพี่บีฟ เพกับพี่บีฟคือหนูไม่ได้มีอะไรกันนะคะ หนูเป็นคนที่เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ หนูพูดโดยรวมคือหนูหนูขอบคุณที่แบบที่ครั้งหนึ่งเราได้เรียนรู้กันมากกว่า หนูดีใจที่ครั้งหนึ่งได้คบกับพี่หน่องค่ะ
อือหือเป็นการฟังบทสัมภาษณ์ที่เรารู้สึกว่ามันแบบจุกเหมือนกันคือเข้าใจการที่เราต้องออกมาพูดเรื่องความสัมพันธ์นี้ก็ยากแล้ว
อืม
กับความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้วและยังรักกันอยู่อีกก็คือต้องส่งกำลังใจให้แพรวาเลยคือทั้งคู่แหละแล้วเข้าใจมากกับการที่สมมติ เลิกกันแล้วการที่เราจะทักไปว่าแบบเฮ้ยเธอเป็นยังไงบางทีไม่ทักไปดีกว่า
ใช่ แต่ก็เข้าใจนะในมุมที่ต้องออกมาพูดถึงเรื่องนี้
เออ
เพราะไม่งั้นเนี่ยเขาก็คิดกันไปต่างๆนานาจริงๆนะครับ
อืม
บางคนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะมันคือการโปรโมทงานเพลงหรืออะไรหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
เพราะไม่งั้นเนี่ย อย่างสมมติเขาจบความสัมพันธ์กันไปสองเดือนแล้วปรากฏว่าหลังจากนี้มีภาพที่สมมุติคุณแพรวาเขาไป
อืม
กินข้าวกับผู้ชายอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นว่าเอ๊ะมันจะดูไม่งามหรือเปล่าใช่ไหมทั้งทั้งที่ความจริงยังยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาก็ตรงนี้ก็ถือว่าเคลียร์ชัดกันไปม้วนเดียวจบ
อืมต้องเคลียร์ตัวเองด้วย ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะอ่ะมาดูข่าวของเฮียบอยต่อดีกว่าทำเอาพวกเราอีกนิดนึงคุณผู้ชมจะเป็นไบโพล่าละ
คนวางลำดับข่าวนี่เขาใจร้ายมากเลยนะเอาข่าวแพรวาเฮียหน่อง
ข่าวแรกเป็นข่าวแบบเลิก
แล้วก็มาเฮียบอยต่อเนี่ย
ก็เป็นแบบพี่ชายของคุณหน่องไง
เออ
อ่าแต่ว่าคนละอารมณ์นะคุณคุณผู้ชมเรามาปรับอารมณ์กันข่าวนี้เป็นข่าว
ครับ
in love มากๆเลยความรัก ความสัมพันธ์คู่นี้ที่เขาก็ยังยืนยันว่าไม่ใช้คำว่าแฟนนะคะ คุณบอยปกรณ์แล้วก็คุณเฟย์พรปวีนั่นเองนะคะก็เป็นเรื่องราวดีๆ แล้วก็เห็นว่าเฟย์ออกมายอมรับเลยว่าตอนนี้ถูกทาบทามนะ รับงานพรีเซนเตอร์และอีเวนต์ติดต่อคู่มาหลายงานมากๆ แต่สุดท้ายค่ะการรับงานก็จะพิจารณาถึงความเหมาะสมของทั้งสองฝ่าย ซึ่งก็ยืนยันค่ะว่ามีงานติดต่อมาเยอะนะคะเรทค่าตัวก็เท่าเดิมไม่มีการ up ขึ้นเพื่อเรียกงานนะคะ รับบอกว่าช่วงนี้ต่างคนทำงานไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกันมากมาย แต่ความสัมพันธ์ก็ยังหวานไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ เพราะว่าพี่บอยชอบโทรมาทำเสียงอ้อนนี่ทำเสียงสองขอกำลังใจในการทำงานอ่ะลองทำที่คุณ
เกินปุยมุ้ย เกินไปมุ้ย
<laughs> ซึ่งตัวเองก็ยินดีให้อ้อนนะคะ
อืม
แล้วก็ส่งกำลังใจกลับไปให้แบบรัวๆเลย เพราะรู้ว่าฝ่ายชายเนี่ยทำงานเหนื่อย เขาก็มีสรรพนามเรียกกันด้วยนะ เรียกว่าบูบู
อืม
นี่แต่ไม่รู้ว่า <laughs> ต้องให้เขาพูดเองนะ เราพูดเองก็ขำเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ยืนยันว่ายังไม่ได้เป็นแฟนกัน เพราะมองว่าอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญ แต่ทุกวันนี้ค่ะ ทั้งคู่ก็ต่างแฮปปี้ที่ได้ดูแลกัน เรียกว่าศึกษากันไปแบบนี้เรื่อยๆค่ะ
ก็ไม่ได้ไม่ได้มีการขึ้นค่าตัวหรืออะไรอย่างนั้นนะคะไม่ได้ไม่ได้แบบขึ้นค่าตัวอย่างที่หลาย ๆ คนคิดแล้วก็ดูเป็นความเหมาะสมตาม scope งานอย่างนั้นมากกว่าค่ะ ก็มีบ้างนิดนึงแบบเวลาแบบเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาอ้อนยังไงบ้างคะ
ก็จะแบบสไตล์ว่าโอ๊ยวันนี้เหนื่อยจังเลยอะไรอย่างงี้ ก็จะแบบมีความมุงมิงนิดนึงก็ขอกำลังใจแล้วก็รู้สึกว่าเออถ้าเกิดว่าได้ได้คุยกับเราเรารู้สึกรู้สึกแบบ <clears throat> มีกำลังใจหรือว่ารู้สึกหายเหนื่อยยิ่งขึ้นแล้วก็เออรู้สึกดี ส่วนใหญ่นะคะก็จะเรียกเป็นแบบคุณ แต่ว่าบางทีก็จะมีแบบ เรียกเรียกอะไรที่ฟังแบบไม่รู้เรื่องบ้างไม่แบบว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเช่นยังไงคะ
บูบูเลย เคยเห็นเขาในมุมนี้ใช่ไหมคะแต่สำหรับเฟย์ก็ ถ้าถามว่าแปลกใจไหมก็รู้สึกว่าแปลกใจ <laughs> แปลกใจอยู่ตอนนี้เขาก็เริ่มเปิดเผยทางด้านนั้นให้ทุกคนได้เห็นเยอะขึ้นนะแต่ว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันตอนนี้ยังค่ะ
อย่าง อย่างคำว่า มัน
ก็ เรียกว่าตามความเหมาะสมตามระยะเวลาไปอะไรอย่างนี้แต่ว่า
คือรอพี่บอยมาขอ
เออเรียกว่าทุกวันนี้ happy ดีค่ะ <laughs> ก็เราไม่ได้รีบร้อนอะไรอยู่แล้วด้วย เพราะว่าที่จริงแล้วการปฏิบัติของเรามันก็เหมือนกับว่าโอเคเป็นคนที่แบบใส่ใจกันและกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องสถานะก็อาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนั้นขนาดนั้น
อืม
มันเกินปุยมุยคุณอู๋ข่าวเนี้ย
หวานเจี๊ยบบอกเลย
อืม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 
อ้าวไหนๆหวานแล้วก็ไปให้สุดนะฮะอีกคู่หนึ่งที่จูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์นะฮะสำหรับคุณนทปนดมือกีตาร์วงเกสโนวานะฮะก็ควงแขนคุณเนะอโนไทยนะฮะจัดงานวิวาห์ชื่นมื่นหุยข้างหลังก็สวยเนาะ
ค่ะ อืม อุ๊ย เท่เนาะคือคุณเนเขาเป็นเหมือนกับว่าวาดรูปเก่งอะ
อ๋อเป็นสายอาร์ต
เป็น ใช่เป็นสายอาร์ตแล้วเขาก็ทำสติ๊กกงสติ๊กเกอร์วาดอะไรเงี้ยแล้ววันนี้ก็คงเป็นวันสำคัญในชีวิตเขาก็คงทำเอง
แล้วดูชุดสิฮะแฟนซีมากเลยนะ
แฟนซีมาก
เออเพราะปกติเนี่ยเดี๋ยวนี้เทรนด์มันมาแบบแนว earth tone ใช่ป่ะสีน้ำตาลสีครีมนะฮะแต่ว่าโอ้โหทั้งคู่นี่ก็จัดสีม่วงสีชมพูมาเลยนะครับ
ใช่ น่ารักนะ แต่โบไทสีม่วง
หลังจากคบหาดูใจกันมานานกว่า หก ปีนะฮะท่ามกลางความยินดีของครอบครัวเพื่อนพี่น้องคนสนิทในวงการนะครับต้องบอกว่าบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสุขสนุกสนานแล้วก็สีสันอันสดใสจริงๆนะครับตามสไตล์ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวไงทั้งคู่ก็บอกว่าดีใจมากที่มีวันนี้นะครับเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันไปตั้งแต่ช่วงปลายปี หกสาม นะครับผ่านมาจนถึงวันนี้ก็เกือบ
อืม
สอง ปีด้วยกันเพราะว่าเป็นเพราะโควิดเข้ามาด้วยแล้วก็หาเรื่องงามยามดีกันไปสุดท้ายก็ลงตัวนะครับทุกอย่างก็ราบรื่นตามที่ฝันเอาไว้ทั้งคู่ก็เล่าที่มาที่ไปของแหวนเพชรเม็ดโตห้ากะรัต
อืม
ที่เหมือนถูกกำหนดเอาไว้ว่าจะต้องเป็นของเจ้าสาวแน่นอนเพราะแหวนวงนี้เนี่ยเห็นว่าเป็นแหวนที่คุณแม่เคยสั่งมาเมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อนแล้วคุณแม่ใส่ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยตกทอดมาถึงคุณเนะนี่ฟังเสียงเจ้าบ่าวเจ้าสาวหน่อยฮะ
ในที่สุดก็มีวันนี้ดีใจมากๆเลยครับ เพราะว่าจริงๆแล้วขอกันไปนานมากๆเลย
สองปี
ใช่ด้วยเรื่องของโควิดเนาะ <laughs> ก็ทำให้ไม่สามารถจัดงานใหญ่ได้สักทีอย่างเงี้ยเราเองก็รู้สึกว่าแบบเออไหนๆจะแต่งกันทั้งทีมั่นกันทั้งทีก็ต้องแบบว่าเชิญเพื่อนเพื่อนมาให้ครบสักหน่อยก็เลยคิดว่าเออรอเวลาให้มันเหมาะสมดีกว่าเวลาที่เหมาะสมก็มาถึงแล้ววันนี้ก็ดีใจมากๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะ จากการคบกันเป็นคู่แรกตอนนี้แต่งเป็นคู่สุดท้าย <laughs> ของวง
ของวง <laughs> ใช่ เขานำโด่งกันไปหมดแล้ว
แล้วด้วยความที่เราสองคนอยากสนุกใช่ไหมคะ ก็ชุดก็ผิดประเพณีทุกอย่าง
<laughs>
ก็คือห้ามใส่สีม่วง ผู้ชายก็ใส่สีม่วง ยกน้ำชาใส่สีแดงเนก็เป็นชมพู shocking pink ค่ะ ความบ้าของเนก็มากมายขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ความครีเอทีฟซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีเนก็เนชัดเจนมากขึ้น ก็ขอบคุณที่ทำให้เราอยู่ใน direction ชีวิตที่มันที่มันถูกต้องที่มัน right
ใช่
แล้วก็คอยผลักเป็นกำลังใจให้กันผลักดัน
คือ คิดว่าถ้าเราไม่ได้เจอคู่ชีวิตคนนี้เราก็คงจะใช้ชีวิตแบบนี้ได้ยากมากๆแล้วก็ได้ประสบความสำเร็จในแบบนี้ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่มีเขาเหมือนกัน
หรอ
ใช่
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับ
มันไม่ไหวแล้วนะข่าวเนี้ย
คนโสดปิดทีวีทิ้งไปหมดแล้วมั้ง
อืม เอาแต่ก็น่ารักก็อย่างที่ถูกต้องคือถ้าเราเจอคู่ชีวิตที่ใช่ยอมรับในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งชอบแล้วก็ปรับจูนกันไปก็จะออกมาเป็นแบบคู่นี้
แต่ชอบนะที่มาที่ไปเรื่องแหวน
ใช
เหมือนกับ่คู่ผมเลย
ยังไง
คู่ผมเนี่ยแหวนมั่นที่ผมให้ภรรยาเนี่ยเป็นแหวนมั่นที่คุณพ่อเนี่ยเคยซื้อให้คุณแม่ผมแล้วคุณแม่ก็เลยยกให้ผมเอาไปใส่ให้ภรรยาปรากฏ
อ่าอ่า อย่าพูดไม่ต้องพูดละ
ตกท่อ
<laughs>
หายไปแล้วต้องทำแหวนใหม่นะฮะยังเจ็บใจไม่หายในทุกวันนี้นะครับอ่ะช่วงนี้เบรกกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูข่าวของพี่หอยกันบ้างนะฮะบอกว่ามีความสุขมากที่
อืม
ถูกคุณอุ้มลักขณาเนี่ยเขาเชิญไปออก YouTube ไงอ่ะเป็นยังไงช่วงหน้าเจอกันครับ
อยู่กันต่อช่วงที่สองใน Pop News Daily นะคะ ช่วงนี้มาดูข่าวของพี่เสนาหอยกันบ้างดีกว่า เห็นว่าเป็นปลื้มเลยหลังจากที่ถูกพี่อุ้มลักขณาชวนไปเป็น guest หรือว่าแขกรับเชิญคนแรก คือเปิดประเดิมช่อง
ครับ
YouTube เลยนะคะ อย่างที่ทราบกันดีสองคนนี้เขาเคยเหมือนแบบ พี่หอยก็เคยพูดไว้เลยว่าคุณอุ้มนี่คือแรงบันดาลใจของเขา
คือพี่หอยเนี่ยชอบพี่อุ้มมาก
ก็ชอบแหละอาก็ต้องยอมรับ
ถึงขั้นยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองออกกำลัง่กาย
ใช อุ้ยดูสิ
แล้วก็เหมือนแบบมีเดิมพันไงถ้าวันหนึ่งพี่หอยมีซิกแพคเนี่ยก็เหมือนยื่นข้อเสนอไปว่าอุ้มต้องมากินข้าวกับพี่นะ
อ๋อ แต่เขายังดูเขินๆแบบเกรงๆดูสินะพี่หอยยังมีความแบบเกรงอยู่เหมือนกัน แต่ก็น่าจะเป็นปลื้มแหละดีใจ เพราะว่าเป็นแขกรับเชิญคนแรกของช่อง YouTube ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นโมเมนต์ที่เขามาเล่าให้เราฟังก็มีการเคลียร์ใจนะ บอกว่าดีใจมากๆเลย แล้วก็รู้สึกตื่นเต้น จนทำตัวไม่ถูก เพราะว่าคุณอุ้มสวยขึ้นมาก แถมนิสัยยังคงน่ารักเหมือนเดิมนะคะ เจ้าตัวเผยว่าเป็นความสุขในชีวิตที่น่าจดจำที่ได้ทานข้าวหนึ่งมื้อกับเขา เพราะเขาคือแรงบันดาลใจในชีวิต จนถึงทำให้ทุกวันนี้พี่หอยลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง อย่างที่คุณหนูเล่าไปก็คือตอนนี้เขาบอกมีซิกแพคนะ ส่วนเรื่องที่มีการออกรายการเนี่ยก็ได้ขออนุญาตแฟนสาวอย่างน้องเค้กส้มเรียบร้อยแล้ว ซึ่งน้องเค้กส้มก็ไม่ได้ติดนะคะ แถมยังชมด้วยว่าพี่อุ้มเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆค่ะ
ตอนที่เขาเขาเขา direct message มาในใน ไอ จี เขาบอกพี่หอย หนูหนูกำลังทำรายการอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือหนูหนูอยากให้พี่เป็นคนที่มาประเดิมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะก็มากินข้าวกับหนูไหมที่หนูเคยสัญญาเอาไว้ว่าหนูอยากมากินข้าวกับพี่ถ้าพี่ทำซิกแพคได้ ผมแทบไม่ต้องคิดเลยผมกด คำว่าได้ไปเลยแล้วก็ จำได้วันนั้นพอไปถ่ายอ่ะที่ในคลิปถ้าใครเคยถ้าใครได้ดูก็จะ เฮ้ยผมไม่กล้ามองหน้าเขาจริงๆนะเพราะเขาสวยมากเขาสวยเขาสวยจริงๆจนผมไม่กล้ามองเวลาสัมภาษณ์อ่ะเฮ้ยมันมันมันมีความสุขนะที่ได้เห็นเขามีความสุขแล้วเขา เขาเขาได้ผมได้กินข้าวกับเขาหนึ่งมื้อในชีวิตจริงๆยังเหมือนเดิมที่ผมบอกว่าเขาคือแรงบันดาลใจของผมชั่วชีวิต ผมผมยังคิดอย่างนั้นอยู่เหมือนเดิม ร่างกายของผมไม่เคยอ้วนขึ้นเลยเพราะผม พอพอร่างกายเราจะเริ่มรู้อะไรเราก็จะเริ่มรู้สึกเรานึกถึงเขาตอนที่เราทำ
อืมคุณหนูว่าไงมีไหมเคยมีคนที่เป็นแรงบันดาลใจของคุณที่ใช้ชีวิตใคร
มี มีเมื่อก่อนเนี่ยพี่เคยน้ำหนักแบบเก้าสิบโลคือเมื่อก่อนอ้วนมากท้วมมากจริงๆน้ำหนักเยอะมากจนกระทั่งเราเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะดูดีเพื่อจีบผู้หญิงคนหนึ่งในหมู่บ้านมันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจในการลดน้ำหนัก
เอาดีๆจริงป่ะ อ๋อ อ่า
ออกมาเล่นบาสทุกเย็นเลย
โอ้โห
แล้วก็คุมอาหารจนเนี่ยลดมาเหลือแบบเจ็ดสิบหายไปยี่สิบโลในสามเดือนมันเป็นเพราะว่าเรามีแรงบันดาลใจจริงๆนะ
ถูกแต่ก็ต้องให้แบบคุณแฟนเขาเข้าใจด้วยถ้าสมมติว่าคุยกันแล้วแฟนเราไม่โอเคเราอาจจะต้องแบบให้เกียรติแฟนเราด้วย
เออ ใช่แต่ตอนนั้นแฟนพี่ก็ไม่โอเคเหมือนกันที่รู้ว่าพี่ไปชอบผู้หญิงคนอื่น
อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ เอ้าอันนี้
<laughs> ไม่ไม่ตอนนั้นไม่มีแฟนแล้วก็แบบรู้สึกเฮ้ยอยากมีแฟนคนแรกอะไรแบบนี้เราก็เลยเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ
อ่า ดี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 
ใช่ใช่ก็ลองหาดู motivation แรงบันดาลใจในการออกกำลังกายนะครับเอามาดูข่าวของสาวสวยคนเก่งคนนี้ฮะพี่เชอรี่เข็มอัปสรนั่นเองนะครับล่าสุดนี้ไปคว้าประกาศนียบัตรจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดเออ
ค่ะ โอ้นี่คือแบบที่อังกฤษใช่ไหม
ใช่นี่
อ๋อ
คือช่วงนี้ก็มีอีเวนต์ออกมาถี่ๆเหมือนกันนะสำหรับพี่เชอรี่ก็ทำให้พวกเราได้เห็นหน้าเห็นตากันบ้างนะครับบอกว่าถ้ามีงานที่เหมาะสมเนี่ยก็จะไปร่วมงานส่วนงานแสดงเจ้าตัวยังแย้มๆว่าก็มีติดต่อเข้ามาเหมือนกันซึ่งตอนนี้รอการตัดสินใจอยู่นะครับส่วนอีกหนึ่งความสำเร็จที่ได้รับประกาศนียบัตรหลักสูตรการบริหารการจัดการธุรกิจเพื่อความยั่งยืนจาก
อืม
University of Oxford อืมมหาออกเสียงถูกไหม
ถูกถูกค่ะถูกค่ะคุณหนู
Oxford นะ
ออกซฟอร์ด
มหาชื่อ <laughs> มหาวิทยาลัยชื่อดังระดับโลกเนี่ยนะฮะก็บอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนไทยคนแรกที่จบหลักสูตรนี้ด้วย
ค่ะ อืม
ก็พูดขำๆว่าเป็นคนไทยที่โรงเรียนก็เลยต้องตั้งใจเรียนเป็นพิเศษนะครับก่อนหน้านี้มีคิดจะเรียนต่อปอโทเหมือนกันแต่ว่าเป็นหลักสูตรที่ค่อนข้างยากไงก็เลยตัดสินใจไม่ลงเรียนเพราะว่ากลัวไม่มีเวลาด้วย
จากการที่เราแบบไม่ตั้งใจว่าจะไม่รับละครเลยอ่ะพอเราอ่านเรื่องนี้แล้วเราแบบ ใจหวั่นไหวมีความหวั่นไหวอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่บอกว่าอาจจะต้องรอรอเอ่อคุยให้มันแบบว่าเรียบร้อยทั้งหมดก่อนถึงจะบอกได้ว่าเออจะมีละครใหม่หรือยัง หลายเปอร์เซ็นต์มากๆ คือประประเด็นน่ะตัวเองอ่ะโพสต์ด้วยความที่แบบเหมือนตั้งใจเรียนเวลาแบบว่าเขาให้ทำงานอะไรก็แบบโอ้โหตั้งใจมากเพราะว่ามันมีคนไทยคนเดียวที่สมัครเรียน แต่ถ้าใครสมัครเรียนก็เรียนได้ไงคอร์สเนี้ยนึกออกไหมแต่ด้วยความที่พอมันเป็นคนไทยคนเดียวเราก็กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะมีแบบว่าภาพจำเกี่ยวกับคนไทยว่า ขี้เกียจไหมคนไทยแบบไม่ให้ความร่วมมือหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าเอาเต็มที่ให้เราแบบว่า เออบอกว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านอะไรเงี้ยเอออันนั้นอ่ะยากแต่ว่า แต่ว่าอันที่เป็นสมัครเป็นแบบว่าคอร์สระยะสั้นไม่ไม่ได้ยากอะไรเลยค่ะแค่แบบเออสนใจสมัครแล้วก็ก็ได้เลยนะคะ
เมื่อกี้ทีมงานกับเราก็คุยกันว่าไม่ยากเท่ากับอะไร คือบางคนอาจจะแบบไม่ยากเพราะว่าเขาเรียนเก่งสมองดีอยู่แล้วหรือเปล่า
อืม ครับ
แต่ถ้าเราเรียนอาจจะต้องพยายามมากกว่าเขาสิบเท่า
อืม
อืม
แต่ก็ถือว่าเก่งมากไปเรียนที่นู่นแล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกจริงๆนะครับอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเบรกกันก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามีข่าวของดีเจมะตูมเตชินด้วย
ใช่ ค่ะ
ทุบกระปุกควักเงินทำร้านอาหารให้คุณแม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันช่วงหน้าครับ
อยู่กันต่อช่วงสุดท้ายนะคะใน Pop News Daily ค่ะ เรามีข่าวของดีเจมะตูมนะคะ พี่มะตูมมาฝากกันเห็นว่าเขาเนี่ยเซ้งร้านแล้วก็ทำร้านอาหารต่อด้วย ก็เป็นกึ่งผับนะคะ pub and bar นะคะ ย่านอารี เขาบอกว่าทำให้คุณแม่เลยนะ เจ้าตัวบอกว่าลงทุนกับร้านนี้ไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ แต่ก็ดีที่ได้หุ้นส่วนดีก็เป็นพี่น้องในวงการบันเทิงนี่แหละ สนิทกันมากแล้วก็ร่วมกันลงขันเปิดร้านนี้นะคะ ด้านคุณแม่เองก็ดีใจมากๆ เพราะว่าเจ้าตัวอยากมีร้านอาหารเป็นของตัวเองมานานแล้ว ซึ่งเห็นว่าเปิดตัวไปแป๊บเดียวกระแสตอบรับดีมากๆเลย รวมถึงพี่คนสนิทในวงการนะคะ อย่างพี่มดดำเนี่ยก็ติดใจชื่นชอบรสอาหารมากๆเลย จนตอนนี้เป็นลูกค้าประจำของร้านไปแล้ว นอกจากนี้ค่ะ คุณแม่บอกว่าได้สานฝันของคุณยาย ด้วยการให้วิดีโอคอลคุยกับศิลปินในดวงใจอย่างนายโย่งเชิญยิ้มนะคะ หากมีโอกาสก็อยากพาคุณยายไปเจอกับไอดอลในดวงใจอีกด้วยค่ะ
มันจริงๆโปรเจกต์นี้คือตุ้มทำให้คุณแม่ครับคือคือเราเรา ซื้อร้านแล้วก็ทำให้คุณแม่เนี่ยดูแลเพราะว่ามันเป็นความฝันของคุณแม่ตั้งแต่แบบสาวๆแล้วเพราะว่าแม่เคยทำร้านแล้วก็ด้วยเศรษฐกิจทำให้ตอนนั้นร้านปิดไปทีนี้เนี่ยตุ้มก็เหมือนไปซื้อความฝันคุณแม่คืนมาครับผมก็เลยทำร้านนี้จริงๆทำเป็นปีแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งได้เปิดเพราะเนื่องจากสถานการณ์โควิดนั่นเองครับคุณแม่มดดำเนี่ยเป็นลูกค้าประจำครับมาบ่อยสุดและในบรรดาศิลปินดาราเพราะว่าใกล้บ้านด้วยนะครับแล้วก็เรื่องเด็กเนี่ยในร้านเราไม่มีบริการครับคุณแม่ ไม่มีบริการนะครับ ผมเปิดร้านอาหารนะครับไม่ใช่บาร์โฮสครับทุกคนใจเย็นครับคือทุกคนจะมีไอดอลเป็นของตัวเองแต่คุณยายอ่ะคือเป็นคนชอบร้องลำตัดมากไอดอลของคุณยายก็จะเป็นนายโย่งนะนงนะพวงอย่างนี้อยู่แล้วตุ๊กก็เลยสานฝันด้วยการให้เขาวิดีโอคอลกันเลยถ้ามีโอกาสก็คงจะให้เขามา match กันสักแมทหนึ่งนะครับ
ทางด้านของยาย่ากันบ้างดีกว่านะฮะไปออกงานเดียวกันเลยเนาะอ่าก็บอกว่าโมเมนต์การคุกเข่าขอแต่งงานของหมากคิมเนี่ยก็เธอเองเป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในโมเมนต์วันนั้นด้วยนะครับก็บอกว่า
ค่ะ
happy มากๆทุกคนที่อยู่ตรงนั้นน้ำตาซึมกันหมดเลยแล้วก็บอกว่าพวกเราเนี่ยแอบเนียนมากเหมือนกันที่เก็บความลับนี้ไว้แบบไม่มีใครรู้มาก่อนนะฮะแต่พออยู่ในวันจริงๆก็ตื่นเต้นแทนคิมเบอร์รี่เหมือนกันนะครับด้านณเดชน์เองก็เป็นตากล้องให้
อ่า
อ่าพี่ณเดชน์นี่เป็นคนถ่ายให้นี่เองนะครับส่วนหลายคนที่ลุ้นว่าเอ๊ะเมื่อไหร่คู่ของเธอจะมีข่าวดีตามไปเนี่ยก็บอกว่าไม่กดดันนะคิดว่าเมื่อไหร่พร้อมก็เมื่อนั้นแหละแต่ยืนยันว่าไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอน
โอ้
เออพวกเราเนียนมากพวกแบบหนูตกใจมากว่าเราเก็บเป็นความลับได้ยังไงนานขนาดนี้ คือไม่มีใครรู้เลยค่ะแบบรอบข้างรอบข้างไม่มีใครรู้เลยจริงๆเลย happy มากๆแบบคิมร้องไห้ไม่หยุดเลย เราดีใจดีใจมากๆค่ะกลับกลับมาดูคลิปกันนะคะแล้วทุกคนก็นั่งแบบว่าน้ำตาซึมกันทุกคนเลย ให้มันให้มันเกิดเมื่อมันเกิดดีกว่าค่ะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ตอนนี้ยกภาระให้พี่แบร์แล้วกันเนาะ ค่ะ จริง ๆ ตลกมากเลยค่ะพี่หมากอะบอกให้พวกเราเตรียมชุดเตรียมชุด แล้วแบบถึงวันอะคิมเหลือแต่กางเกงวอร์มอะค่ะเพราะพี่หมากลืมบอกคิม เพราะฉะนั้นก็เป็นประสบการณ์ค่ะ ถ้าไปเที่ยวทริปต่อไปต้องมีแต่ชุดสวยทุกวัน
อืมตอนนั้นคุณคิมเป็นแบบชุดวอร์มไม่ได้เตรียมตัวเนี่ยเพื่อนเขาก็มี
อืม
step ต่อไปแล้วสมมติจะไปเที่ยวกันอีกก็จะใส่ชุดขาวทุกวันทุกวันไม่ขอสักที
เตรียมตัวแต่งหน้ารอตื่นเช้ามาเนี่ยจ้างช่างมาเลย
ใช่ เอายังเอายังบอกก่อน
อ่า นะครับ ก็ไม่รู้ไงว่าวันไหนจะเป็นวันนั้นอืมก็รอลุ้นแล้วกันสำหรับณเดชน์ญาญ่านะฮะ
ใช่ ค่ะ
ก็ไม่รีบ
อื
<laughs> ยืนยันคำเดิมนะครับ
ม
โอเค วันนี้ครบถ้วนนะครับ เขาเปิดเพลงไล่เราแล้ว ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ที่ส่งกันเข้ามาด้วย แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ พรุ่งนี้เจอกันกับ Pop News Daily สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ